มูซาชิเพียงเดินผ่านหมอกแต่หัวใจหนักด้วยโชคชะตาที่ต้องเผชิญ เพียงสบตาโอซือ ความอบอุ่นที่เขาเคยลืมก็หวนกลับมา มวลสารในมือโอซือ คือชะตาที่กำลังผลักเขาไปสู่ศึกครั้งสำคัญ ในความเงียบ เขาถามตัวเองว่าทำไมต้องเป็นเขาอีกครั้ง โอซือจับแขนเขาไว้ ขอเพียงให้กลับมาอย่างปลอดภัย โคจิโร่เหวี่ยงดาบกลางลมแรง ราวกับเตรียมใจต่อชะตาของตัวเอง เขาแกะไม้แห้งช้าๆ ให้กลายเป็นดาบที่ลึกกว่าคำว่าศึก สองตำนานยืนประจันหน้า โดยไม่มีใครยอมหลบสายตา เพียงหนึ่งจังหวะจะกำหนดชะตาของทั้งสองไปชั่วชีวิต โคจิโร่ยิ้มเบาๆ ราวกับยอมรับในหนทางที่ตนเลือกเอง เขาปล่อยดาบไม้ลงทะเล เหมือนปล่อยภาระที่เก็บไว้ทั้งชีวิต โอซือกอดเขาแน่น แต่รู้ดีว่าไม่อาจรั้งเขาไว้ได้ เงามูซาชิค่อยๆเลือนหาย ราวถูกกลืนไปกับกาลเวลา โอซือกอดดาบนั้นเอาไว้ เหมือนกอดส่วนหนึ่งของหัวใจเขา แม้วันคืนผ่านไป ตำนานของเขายังคงอยู่ในหัวใจผู้คนเสมอ
มิยาโมโตะ มุซาชิ คือยอดซามูไรผู้ไม่เคยแพ้การดวลกว่า 60 ครั้ง เขาเดินทางทั่วญี่ปุ่นเพื่อฝึกตนเองทั้งร่างกายและจิตใจ ได้สร้างสำนักดาบสองมือ นิเทน อิชิริว และเขียนคัมภีร์โกรินโนโช ที่ยังเป็นแรงบันดาลใจถึงทุกวันนี้ ตำนานของเขาไม่ได้จบลงที่ศึกใดศึกหนึ่ง แต่ยังคงสั่นไหวอยู่ในหัวใจของผู้คนตลอดไป